เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านกันดีกว่านะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยครับไปที่โล่งกันเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยทำเป็นกำแพงแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะเป็นแบบ white concrete นะครับสีมันแบบ clean clean ดีนะครับผมเอาล่ะประมาณนี้น่าจะพอนะครับผมมาอย่างแรกเลยเออว่าเดี๋ยวเปลี่ยนพื้นด้วยดีกว่าคุณผู้ชมคือมันมีกำแพงแล้วเนี่ยแต่พื้นมันยังเป็นหญ้ามันก็รู้สึกแปลกๆนะครับเอาเป็นอ๋อไม้ birch แล้วกันเนาะโอเคมาอย่างแรกนะครับที่เราจะสร้างเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นโต๊ะอ่านหนังสือของเรานะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยก็จะวางเป็นอ่า lectern นะครับสักตรงนี้แล้วกันครับผมแล้วก็เป็นบันไดเนี่ยกลับด้านนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับผมเอ้ยไม่ดิวางแค่สองอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นกล่อง craft นะครับผมอ่าวางไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ด้านบนนะครับนี่ตรงนี้จะเป็น room นะครับผมแล้วก็ bookshelf ฮะหนึ่ง สอง สามนะครับผมอ่าให้มันมีแบบเป็นความชั้นหนังสือหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยใส่เป็นหนังสือไปด้วยนะครับผมปึ๊บนี่มันแบบเปิดอ่านหนังสือไงแล้วก็ป้ายนะครับนี่เอามาปิดไว้ครับผมปึ๊บสามอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยไม่ต้องปิดนะแล้วก็สำหรับ trapdoor นะครับผมนี่ปิดข้างมาครับหนึ่ง สอง สามนะผมปิดขึ้นมาแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะฮะขึ้นมาแบบนี้ครับผมแล้วก็ด้านบนด้วยปิดไปให้หมดเลยเอาล่ะนี่จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะดูมืดๆใช่ไหมถ้าหนังสือมันก็จะเสียสายตานะครับแล้วจะไฟมาใส่หน่อยก็ผมเป็น lantern ตรงนี้นั่นเองแล้วก็ตรงนี้เนี่ยใส่เป็นแบบกระถางดอกไม้ซะหน่อยฮะเพิ่มความตกแต่งครับผมปึ๊บใส่เป็นอ่าดอกไม้อะไรก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น sapling ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยฮะมีโต๊ะเนี่ยก็ต้องมีที่นั่งใช่ไหมแล้วก็จะวางเป็น slab ของ dark oak นะครับผมแล้วก็เป็นป้ายฮะของ spruce เนี่ยปิดไปไม่ใช่ spruce นะครับนี่เป็น spruce นะครับผมอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโต๊ะทำงานของเราและก็อย่างต่อไปก็ผมจะเป็นแบบเป็นชั้นวางของนะครับผมเออว่าเดี๋ยวลืมขั้นตอนหนึ่งฮะนี่เปลี่ยนตรงนี้เป็นอ่ะ beehive นะครับผมปุ๊บนี่เพิ่มความแบบเป็นโต๊ะนั่นเองแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะลืมครับผมเอาล่ะสำหรับชั้นวางอันแรกนะครับนี่ก็จะเป็นอ่ะ beehive ก่อนนะครับหนึ่ง สองนะครับผมแล้วก็เป็นบันไดฮะวางกลับด้านขึ้นมาแบบนี้สองอันนะครับนี่มันจะเป็นเหมือนแบบชั้นวางของพอดีเลยใช่ไหมล่ะแล้วก็ด้านบนก็ผมมีแบบของตกแต่งสักหน่อยแล้วกัน lantern นะครับผมอ่ากระถางดอกไม้แบบนี้ครับเรียบร้อยคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แรกของชั้นวางนะครับอย่างต่อไปอันนี้เนี่ยใช้แค่ไม้ spruce เลยนะครับผมมาอย่างแรกฮะเป็นบันไดก่อนนะครับผมหนึ่ง สองนะครับแล้วก็แปะป้ายไปปื๊บแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะวางเป็นอ่ะประตูนะครับหนึ่ง สองนะครับผมแต่ว่าต้องให้ด้านมันแบบสลับด้านกันอ่ะเออนี่แบบนี้ครับผมมันจะได้สวยๆนั่นเองนะแล้วก็ด้านข้างครับผมวาง trapdoor ขึ้นมานั่นเองหนึ่ง สอง สามนะครับนี่ปิดขอบครับผมเก็บงานเก็บงานโอเคแล้วก็ด้านบนฮะใช้เป็น slab นั่นเองหนึ่ง สองครับผมเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นแบบชั้นวางของเหมือนกันนะฮะโอเคครับผมอันสุดท้ายเนี่ยก็จะวางบันไดไปสี่เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะวางเป็นกล่องนั่นเองฮะข้างๆกล่องครับผมก็จะเป็น flower pot สองอันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าจะวางอะไรเลยนะครับซึ่งของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบ oak sapling ครับผมแล้วก็กระบองเพชรนั่นเองอ่าส่วนด้านหลังเนี่ยก็ทุบออกนะครับผมใส่เป็นแบบชั้นหนังสืออะไรเงี้ยปึ๊บใส่เข้าไปสี่บล็อกครับผมแล้วก็ปิดขอบได้เลยนะฮะนี่วางเป็น trapdoor ขึ้นมาครับผมปึ๊บอันนี้ก็สองใช่ไหมแล้วก็ด้านบนฮะหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นั่นเองครับผมเรียบร้อยคุณผู้ชมและนี่คืออ่าสามดีไซน์ชั้นวางของนะครับกับหนึ่งโต๊ะทำงานเนี่ยครับผมเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเป็นแบบต้นไม้ไว้ตกแต่งด้วยแล้วกันนะครับนี่สำหรับต้นไม้เลยใช้เป็นอ่า lectern ครับผมเอาเป็นมุมนี้แล้วกันเนาะจะเป็น lectern เนี่ยกลับด้านนะครับนี่วางกลับด้านไว้ด้านนี้นะแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยแปะเป็นแบบว่า spruce trapdoor นะครับผมปึ๊บปิดมาแบบนี้ฮะแล้วก็ด้านบนนี้เนี่ยใส่เป็นใบไม้สองอันครับหนึ่ง สองนะครับผมอ่าเป็นแบบของไม้โอ๊กนะฮะแล้วก็อีกอันนึงครับผมก็จะเป็นกระถางนะครับผม dead bud ฮะแล้วก็ใบไม้ spruce เนี่ยขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับเรียบร้อยคุณผู้ชมก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งในการตกแต่งแบบต้นไม้นะฮะเอาล่ะสำหรับเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนี่ยถ้าใครสนใจก็ไปสร้างได้เลยนะครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าม้าเนี่ยสามารถแบบเอาไปใส่บนเรือได้หรือเปล่านะครับผมอ่าอย่างแรกเลยฮะวางเรือไปแบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าม้าของเราเสกไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ดันมันเข้าไปครับผมขึ้นได้หรือเปล่าจังหวะนี้ฟืบเอ้ยหรือมันไม่ได้วะเอาใหม่ดิเอ้ยนี่มันขี่ม้าแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่แล้วเฮ้ยลงไปลงไปมันขึ้นได้ป่าวะเนี่ยตกลงในเวอร์ชันใหม่นะเห็นว่ามันขึ้นได้อะถ้าที่เราเนี่ยมันจะไม่ได้วะคุณผู้ชมหรือแบบต้องเป็นม้าเด็กวะเออว่ะอาจจะใช่ฮะไหนดูซิลูกม้าของเรานะครับจากวันนี้เนี่ยอ่ะลากม้าผมขึ้นเรือได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชมพาขึ้นเรือได้จริงฮะเฮ้ยแจ่มว่ะทีนี้เนี่ยแล้วก็พาน้องม้านะครับผมไปประจนภัยกับเราได้แล้วฮะไปจะได้ไม่เหงาอีกต่อไปครับผมจากวันนี้เนี่ยเออถ้าเราพายเรือแบบข้ามทวีปไปเนี่ยมันอาจจะโตพอดีเลยนะครับผมอ่ะจัดว่าแจ่มฮะจากวันนี้และสำหรับอย่างต่อไปครับผมเขาบอกว่าซอมบี้เนี่ยมันจะไม่โดนเผานะถ้าอยู่ใน cobweb ครับผมซึ่งมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไหนดูได้ซอมบี้นะฮะอันนี้ปกตินะครับวางไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะโดนอ่ะไฟเผาแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้ามันอยู่ในนี้แหละครับอ่าวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะมันก็โดนเผาอยู่นี่หว่าต้องให้มันอยู่ตั้งแต่แรกวะใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าเนี่ยคุณผู้ชมเออว่าไม่เห็นเป็นไรเลยครับแต่ว่ามันเดินออกมาคุณผู้ชมเอ้าอยู่ข้างในมันก็ไม่โดนไหม้อยู่แล้วออกมาทำไมวะเนี่ยอ๋อเห็นลุงนี่เองนะฮะจะต่อยลุงเหรอเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเอาใหม่ดิวางไว้เยอะๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เสกไว้ตรงนี้ครับผมนี่แบบนี้ก็ไม่โดนแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าตัวมันเลยมาเนี่ยมันก็จะโดนอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ข้างในปุ๊บก็จะไม่โดนเลยฮะเออถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะครับถ้า villager มันโดนฟ้าผ่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแม่มดนะครับผมอ่าไหนดูซิว่าจริงหรือเปล่าฮะอ่ามาตรงนี้แล้วกันเนาะเราจะต้อง summon อ่ะ lightning นะครับผมนี่ lightning rod ครับเอ้ยไม่ใช่ lightning bolt นะครับผมเฮ้ยลุงอย่าเพิ่งขยับนะเจ้านี้ enter ไปดิครับเฮ้ยนี่ครับผู้ชมโอ้โหโดนตบเลยฮะแปลงร่างปุ๊บคือแบบเราก็เลยตบทีเดียวตายเลยไม่มันโหดจังวะเอาใหม่เอาใหม่เอาเป็นอ่าลุงคนนี้แล้วกันครับลุงเจ้าวันนี้ผมจะแปลงร่างให้นะฟ้าผ่าไปดิครับผมนี่เรียบร้อยแปลงร่างไปแล้วแล้วก็ไอตัวนี้เหมือนกำลังจะเดินมาแล้วนะฮะจากผู้ชายนี่กลายเป็นผู้หญิงได้ด้วยเลยเหรอฟ้าผ่าเนี่ยฮะแปลกจริงเลยเกมนี้ครับผมหรือว่าจริงลุงเป็นผู้หญิงอยู่แล้ววะเสียงร้องมันเป็นผู้ชายอ่ะไม่รู้เหมือนกันฮะไม่รู้เพศอะไรกันแน่และอย่างต่อไปนะครับผม skeleton เนี่ยถ้ามันอยู่แบบใน powder snow เนี่ยมันก็จะแปลงร่างได้เหมือนกันนะครับผมอ่าทำไว้ข้างล่างนี้แล้วกันครับผม powder snow ประมาณนี้แล้วก็ใส่มันลงไปเลยครับเอาล่ะไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับผมนี่แช่แข็งไปเลยนะเฮ้ยได้ได้ไอ้เราก็เลยมาถึงนี่เลยเหรออ๋อคือมันเห็นมีศัตรูอยู่ข้างล่างใช่ไหมว่าแต่มันแปลงร่างยังวะอ๋อนี่มันกำลังหนาวสั่นอยู่ฮะเอาล่ะนี่ไงจากวันนี้แปลงร่างได้แล้วเนี่ยผมซึ่งไอ้เราก็เลยนี่คือโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยวะน่าสงสารจัดฮะเฮ้ยโดนสถานะไอ้นี่ด้วยเหรอคืออะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่าก็เขาบอกว่า ที เอ็น ที เนี่ยถ้ามันมีทรายอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะระเบิดในน้ำได้นะครับผมซึ่งมันได้จริงหรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าอ่ามันก็ต้องลองดูนะครับจากวันนี้เนี่ยมาเอาไปตรงนี้แล้วกันนะครับวางน้ำไว้แบบนี้นะครับผมฟืบแล้วก็เป็น ที เอ็น ที ใช่ไหมมีทรายอยู่ตรงนี้นะครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงจากวันนี้ก็จุดไปดีครับปึ๊บอ่าเนี่ยทรายมันจะร่วงลงมาแบบนี้เหรอแล้วมันจะได้ได้ยังไงวะระเบิดไปครับเออเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราดูใหม่นะครับจากวันนี้เนี่ยอ่ะมันก็จะเป็นแบบน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็เราจะลองจุดเลยฮะจุด ที เอ็น ที ไปนะครับแล้วก็ทรายเนี่ยจะตกลงมาตรงนี้ใช่ไหมเจ้านี้ระเบิดไปดีครับเออว่ะคุณผู้ชมมันทำลายได้จริงว่ะตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะทรายมันช่วยอะไรให้แบบบล็อกในน้ำมันโดนทำลายได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะครับเนี่ยและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าถ้าเรานั่งเรือเนี่ยเราจะไม่เสียความหิวเลยนะครับผมอ่ะไอหลอดแบบ hunger ของเราเนี่ยซึ่งมันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องลองมา test ดูนะครับผมอย่างแรกเลยอ่ะเป็น survival นะครับผมซึ่งโหมดเนี่ยเอาเป็น hard เลยแล้วกันเนาะทีนี้ผมนั่งเรือกันเลยเอาล่ะผมจะพายไปแบบสักพักหนึ่งเลยฮะไหนดูซิว่าแบบความหิวเนี่ยมันจะลดลงหรือเปล่านะครับผมจัดไป เออว่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมพายบนมาสักพักแล้วนะครับซึ่งไม่เห็นมีทีท่าว่าจะลดเลยนะครับผมแต่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปทดลองดูได้นะครับผมแบบพายเรือทั้งวันเนี่ยความหิวมันจะลดลงหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าที่ผมลอง test ดูเนี่ยเห็นปะไม่ลดเลยคุณผู้ชมสุดยอดฮะและสำหรับอย่างต่อไปนะผมก็เขาบอกว่าโล่เนี่ยมันไม่สามารถกัน potion จาก witch ได้นะครับผมอ่าหรือแบบกันยาพิษจากแม่มดไม่ได้นั่นเองนะครับไหนดูซิจากวันนี้ไหนๆแล้วเนี่ยเสก witch เลยแล้วกันฮะ summon ฟ้าผ่านะครับผมเรียบร้อยจากวันนี้ไหนดูซิปายามาเลยครับกันไว้คุณผู้ชมถือโล่ไว้แบบนี้นะครับมันจะกันได้หรือเปล่ายาพิษของมันเนี่ยโยนมาดิเออนี่โอ้โหมาถึงก็โดนเลยนะครับผมจริงๆมันก็ควรกันไม่ได้แหละเพราะแบบมันโยนข้ามโล่เรามาเลยอ่ะคุณผู้ชมอ่ะดูใหม่นะเห็นปะโยนใส่หัวเลยครับแล้วมันจะไปหลบได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้อเฮ้ออุ้ยเกือบตายเอาล่ะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็ถ้าเราล่องหนเนี่ยมองมันจะมองไม่เห็นเราจริงหรือเปล่านะครับผมอ่ะเป็นอะไรที่แบบน่าสงสัยเหมือนกันนะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะเป็น creeper ครับผมมา creeper อ่าวางไว้สักสองตัวแล้วกันเนาะหนึ่ง สองครับผมแล้วเราก็จะทำให้เราเนี่ยล่องหนนั่นเอง invisibility นะครับจัดไปดีครับผมไหนดูซิถ้าเราไป survival เนี่ยมันจะมาระเบิดเราหรือเปล่านะครับอ่านี่เป็นมนุษย์ล่องหนนะครับผมสวัสดีเพื่อนเฮ้ยมันจะมองไม่เห็นจริงว่ะดูดิอันนี้คือแบบเดินชนเลยนะเออได้ได้พอเดินชนปุ๊บแบบมันระเบิดเลยเหรอแต่ว่าถ้าไม่เดินไปชนเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นนะครับเฮ้ยแจ่มว่ะเอาใหม่ดิล่องหนแบบนี้อ่าวาง creeper ไปนะครับผมเออว่าเนี่ยเรายืนรอบๆมันเนี่ยมันไม่เห็นเลยนะครับต่อยไปดิสวัสดีครับ <laughs> ระเบิดเลยเหรอใจเย็นเพื่อนโอ้ทีนี้เรามองเห็นเลยนะก็พยายามอย่าไปสะกิดมันนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเอาเป็นอ่าซอมบี้แล้วกันไหนดูซิซอมบี้จะมองเห็นเราหรือเปล่านะฮะจะไปดิครับผมเอาล่ะล่องหนอยู่แบบนี้เฮ้ยมองเห็นเหรอเฮ้ยเกินไปหรือเปล่ามันจะเก่งเกินไปแล้วฮะโอ้โหติดไฟเลยซอมบี้มองเห็นนะแล้วถ้าเป็น skeleton ล่ะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ผมจะวันนี้อ่ะยังล่องหนอยู่นะครับยืนแบบนี้เอ้ยได้เมื่อกี้แบบผมยืนชนกับมันเลยอ่ะเอาล่ะ summon skeleton นะครับแล้วก็ผมจะยืนตรงนี้แล้วกันเอาล่ะเห็นเราหรือเปล่าเพื่อนเหมือนจะไม่สนใจว่ะใช่ป่ะใช่ป่ะเหมือนจะมองไม่เห็นจริงด้วยนะครับแล้วถ้าเราต่อยมันล่ะยังไงก็เห็นแน่ๆครับต่อยไปหนึ่งหมัดก็ผมวิ่งหนี <laughs> เจ้าวันนี้ที่จริงแบบมันควรจะมองเห็นนะลูกธนูมันปักอยู่แบบนี้นะครับผมอ่าเอาเป็นว่าแล้วแต่ตัวแล้วกันนะครับผมบางตัวก็มองไม่เห็นฮะถ้าเป็น Enderman ล่ะวางไปครับผมแล้วก็อ่าเราหนอยู่แบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเรามองหน้ามันแบบนี้มันไม่รู้เรื่องเลยว่ะเออว่ะคุณผู้ชมเอ้ยกดแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตอนแรกมองไม่เห็นวะไปดีกว่าครับไม่ยุ่งแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอฟเฟกต์เคลียร์แล้วกันนะครับจากวันนี้เนี่ยมันมองไม่เห็นตัวเองอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ